ลาก่อย Dota ทู สวัสดีครับ มาพบกับลาก่อย Auto Chess Pro Series นะครับ ตอนที่ สิบ นะครับผม ก็มาอีกหนึ่งเกมที่มันมากๆนะครับ จากช่วงต้นเกมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พลิกไปช่วงท้ายเกมได้อย่างดีครับ ก็เชิญชมนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ Auto Chess หน้าที่ของเราก็คือทำให้กระดานของเราแข็งแรงที่สุดนะ แล้วก็อยู่รอดให้ได้คนสุดท้ายนะ เพราะทุกครั้งที่เราแพ้เนี่ยเลือดเราจะลดนะครับ แล้วมันก็จะมีคอมโบต่างๆ ทำให้ตัวของเราเก่งขึ้นนะ มีการอัปเกรดจากหนึ่งดาวเป็นสองดาว ถ้าเกิดมีสามตัวที่เหมือนกันอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งลาก่อยเนี่ยก็มีกลุ่มใน Facebook ด้วยนะครับ Auto Chess Thailand by ลาก่อย Dota ทู ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ มีคำถามอะไรก็
หืม Voidstone สองอัน
ใส่มาในนั้นได้นะครับ แล้วก็นี่แหละครับ wave ที่สี่ครับ ไม่ได้คอมโบอะไรเลยนะฮะ
แย่ละ
คือจังหวะเนี้ยผมรู้ดีว่าผมไม่มีคอมโบอะไรเลยนะครับ แล้วถ้าผมฝืนลงตัวไปผมก็แพ้อยู่ดี ผมก็เลยตัดสินใจขายทั้งหมดเพื่อให้ได้เงินสิบ แล้วก็ปล่อยบ้านว่าง wave ที่สี่นะครับ มีสองเหตุผลที่ให้ผมเล่นแบบนี้นะครับ หนึ่งก็คือมันแพ้อยู่แล้วไม่ว่าจะลงอะไรก็ตาม เพราะว่ามันไม่มีคอมโบอะไรเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอเคโอเค
มันไม่มีตัวให้ลุ้นด้วยแบบซื้อมาเก็บไว้ก็ไม่มีนะครับ
ซื้อเท่าที่มียัดเข้าไป
แล้วเนี่ยครับผมก็ซื้อตัวมาสามตัวให้เงินเหลือสิบครับ สังเกตนะ แล้วผมก็ลงไปเพื่อถ่วงเวลานั่นเองนะฮะ คาไม่ได้สักตัวนะครับเวฟนี้ เริ่มตึง เริ่มตึง แล้วก็เนี่ยครับผมมีทางเลือกหนึ่งก็คือขายตัวทั้งหมดให้ได้เงินยี่สิบหรือไม่ก็ซื้อมาลุ้นอย่างเงี้ย ผมก็ตัดสินใจที่จะซื้อตัวมาลุ้นนะ สังเกตผมมีปักมีทรีนมีมอร์ฟลิงแบบอย่างละตัวอยู่ในมานั่งแล้วนะ สังเกตว่าสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีนะ แต่เราฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งเห็นป่ะ เราฆ่าอาเบดอนเขาตายไปตัวหนึ่ง ทำให้เลือดเราลดน้อยลงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสูตรกึ่งบ้านว่าง ผมลอง ผมจะลอง adapt ดู ผมจะลองแบบซื้อตัวให้มันอ่อนๆ แต่ว่าเราเก็บตังค์แล้วเราก็ได้แบบดองตัวบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็สังเกตครับเว็บนี้ครับ ผมซื้อหมดเลยนะ แล้วผมก็ตัดสินใจจะเก็บเงินไปแค่สิบนะ ทั้งที่จริงผมเก็บเงินยี่สิบก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามผสมตัวสี่ตัวให้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ยังไงก็แพ้อยู่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คนอื่นมีห้าตัวแล้วนะ แล้วก็สี่ตัวที่หนึ่งดาวหมดเนี่ย คือยังไงก็แพ้นะครับ
สูตรนี้ต้องเก็บเงินเยอะกว่านี้ว่ะ
แล้วก็นี่ครับ Morphling ที่เก็บไว้สุดท้ายก็ไม่เสียหายครับได้อัปเกรดเป็น Morphling สองดาวนะครับ แล้วก็มีตัวที่สามารถลุ้นได้เนี่ยมาเต็มเลยนะมี Shadow Fiend มาด้วยนะครับ สังเกตว่าสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำคือผมยังไม่ได้กดอัพเวลเลยนะคือตอนนี้ในสนามผมมีแค่สี่ตัว แล้วก็เก็บเงินแต่สังเกตว่าโอกาสแพ้มันจะสูงมากๆนะครับเพราะว่าเรามีตัวน้อยกว่าเขา แล้วก็ wave นี้ครับเราก็ได้ Razor มาตัวหนึ่งเนะแล้วประจวบเหมาะกับที่เราได้เวลห้าพอดีอ่ะคือมันขึ้นเองอ่ะนะ ก็เอา Razor เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะคือลงตัวให้มากที่สุดที่แพ้อ่ะ <laughs> คือถ้าเราฆ่าเขาได้สักตัวสองตัวก็คือกำไรละถ้าเราไม่แพ้ด้วยการเสียเลือดแบบเต็มที่อ่ะแพ้แบบเสียเลือดน้อยลงอ่ะถือว่ากำไรละ อย่างเนี้ยอย่างดูไฟนะครับจะสังเกตว่าเราฆ่าเขาได้บ้างนะเราฆ่า Omniknight เขาไปละ เนี่ยเราฆ่าได้สองตัวเราฆ่า Omniknight กับ Chaos Knight ไป แล้วเนี่ยครับผมก็ขาย Treant มาเลยครับให้เงินยี่สิบนั่นเองนะฮะ โอเคโอเค balance ไว้ balance เงินกับ balance เลือดกับ balance ตัว แล้วเนี่ยครับในที่สุดมันก็เริ่มมาครับ wave นี้ครับเราก็ได้ Clockwerk กับ Timbersaw มาเยอะมากครับเลยได้ Clock สอง Timber สองซึ่งแบบโอ้โหเป็นตัวที่รอคอยเลยนะ line up เราเนี่ยก็ดูดีขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลยนะ ที่มันได้แบบนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเลเวลห้าด้วยนะคือยิ่งเราเลเวลน้อยเนี่ยก็จะยิ่งมีโอกาสได้พวกที่มันราคาต่ำๆถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีตัวหนึ่งดาวสองดาวที่มันยังไม่ได้อัปเกรดอ่ะมันก็จะมีโอกาสอัปเกรดได้ถ้าเราไม่อัพเวลนะฮะ แล้วก็ wave นี้ครับเราก็เริ่มได้ตัวแบบมากขึ้นนะแล้วก็มีตัวรอลุ้นหลายตัวนะเรียกได้ว่าเหมือนความเก่งเราเริ่มตามทันละแต่ตอนนี้ผมยังอยากที่จะแพ้ต่ออยู่อ่ะ ผมก็เลยยังไม่อัพเวลนะครับผมยังทิ้งไว้ที่เวลห้าอยู่เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะแพ้ต่อ
ทีนี้เราจะไม่ลงตัวอะไรเพิ่มนะ เพราะอะไร เพราะเราอยากแพ้ครับ เราอยากแพ้ให้ได้ losing streak เราก็คิดว่าเราลงห้าตัวอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีหกตัวเนี่ยนะ อู้แต่เราเก่งกว่าเขาว่ะ
นี่เราตั้งใจลงแค่ห้าตัวเนี่ย เออเออเออดีดีดีสวยสวยสวยแพ้นิดเดียวอย่างเงี้ยแหละ ไม่น่าแพ้ละน่าจะชนะละ ชนะละ โอเคโอเคงั้นเปลี่ยนแผนถ้ารอบนี้ชนะรอบหน้าก็ต้องชนะ เฮ้ยแพ้ว่ะ เอา ไอ้ Morphling อยากแพ้โอ้ คือเชียร์ให้แพ้เต็มที่เลยนะแต่ว่ามันดันชนะครับ
ตามแพ้วอฟลิง
ทีนี้เนี่ยการที่เราเสีย
ไม่รู้งานเลย
combo เราไปแล้วเนี่ย เราก็เลยทีนี้เราไม่มีเหตุผลจะต้องแพ้ต่อละ
นะ
เราก็อัดอัดเต็มที่เลยนะคราวนี้นะ เนี่ยครับก็เริ่มใส่ของนะครับ แล้วก็ลองเหมือนเดิมอีกรอบนึงก่อนนะ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันเก่งมากนะ มันก็อาจจะมีสิทธิ์ชนะได้นะ คือสังเกตว่า combo มันเยอะกว่าที่คิดนะ combo element มีประโยชน์มากนะครับ
อื้อหือชนะขาดเลยเหรอวะ
ผมยังงงอยู่เลยตรงนี้ว่าผมชนะได้ยังไง
เฮ้ยห้าตัวเราโหดมากเลยอะ
คือกลายเป็นว่า Morphling กับ Razor เนี่ยเป็น combo ที่ดีมากครับ ถ้าเมื่อกี้จะเห็นว่า Anti-Mage มันติด stun บ่อยมากนะที่มันตีเราแล้วมันแข็งเป็นหินนะนะ wave นี้เนี่ยผมก็เลยอัพเวลหกครับ แบบเสียเงินไม่เยอะด้วย แล้วก็ได้ Shadow Fiend ลงไปเพิ่มด้วย ยิ่งทำให้เราเก่งขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้
โอ้โหเจอที่หนึ่งว่ะ ห่วย
และนี่ครับ damage เราเยอะมากครับ เรามี Morphling ที่ Waveform เรามี เอส เอฟ เรามี Razor เห็นไหม
อืมชนะที่หนึ่ง หรือเปล่าเออชนะว่ะ อ๋อสวยชนะที่หนึ่งโอ้โห
แล้วตอนนี้ครับ wave สิบสี่เนี่ยผมเลเวลหกแล้วก็เงินห้าสิบเนี่ย เอาจริงเนี่ยรวยกว่าหรือรวยพอๆกับคนที่เล่นมาแบบปกติเลยนะ
โอเคโอเคเราค่อนข้างมั่นใจอยู่เราแบบค่อนข้างแข็งแรงเลยอะ โอ้คนนี้แพ้ว่ะ เอ้า Timbersaw มันไปปั่นมั่ว โอ้แพ้แพ้เพราะ Timbersaw มันไปโยน Tiny เคลี้ยงเคลี้ยงทิ้งเคลี้ยงขว้างออกมาเนี่ย
อันนี้ก็เผอิญแพ้นะเพราะว่า Timbersaw มันไม่ได้เปิด skill นะ
โอ้เสียดายเลยเสียเสีย win streak เลย
มันโดน Tiny เขวี้ยงออกมาก่อน แล้วอยากให้สังเกตอะไรอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมเก็บ Timbersaw ไว้สองตัวนะครับ เวลาที่ bench เราว่างเนี่ย เราสามารถเก็บตัวที่เราเรามีแนวโน้มจะขึ้นสามดาวได้นะครับ อย่างตอนเนี้ยถ้าผมได้ Clockwerk หรือ Timbersaw เนี่ยผมก็จะถ้ามีช่องผมผมก็จะเก็บเก็บเอาไว้นะ
ขอ item บ้างเด้
แล้วก็เนี่ยครับเราสามารถอัพเวลเจ็ดได้ตั้งแต่รอบสิบหกนะครับ แล้วก็มี เอส เอฟ กด reroll รอบหนึ่งครับ ผมอัพเวลได้ reroll รอบหนึ่งได้ เอส เอฟ สองดาวเลยครับใน wave นี้นะครับ ซึ่งถือว่าดูดีมากนะครับ ดูดีมากๆเลย แล้วก็ผมให้ Timbersaw เนี่ยอยู่แนวหน้านะครับ อีกตัวหนึ่งอะนะ ให้มันช่วยปั่นด้วยนะครับ มี damage เข้าไปเพิ่มอีก แล้วก็ตอนนี้ครับมี Tinker โผล่มาครับผมต้องตัดสินใจว่าจะเก็บ Tinker ดีไหมเพราะถ้าผมเก็บ Tinker เนี่ยเท่ากับว่าผมเดิมพันว่ามันจะเป็นกอบลินครบอะนะ
เอ๊ะดูดีขึ้นเยอะเลยนะดูดีขึ้นจากตอนต้นเกมเยอะเลยนะ
พูดถึงเวลาเราเล่นพวกกอบลินนิดนึงคือกอบลินเนี่ยเป็น line up ที่ถ้าครบหกตัวเนี่ยมันจะโหดมากถูกปะหลายๆคนที่เล่น Auto Chess เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าหกกอบลินมันโหดมากคือมันมีเกาะมี regen ทุกตัวนะแต่ทีเนี้ยโอกาสที่เราจะไปถึงตรงนั้นน่ะมันต้องมี Techie ซึ่งเป็นตัวเงินห้าซึ่งบางเกมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้
เฮ้ยที่หนึ่งแพ้เราอ่ะ <laughs>
ถ้าเกิดเราไม่ได้เนี่ยเราจะแพ้ไปเลยนะครับ
เอาอ่ะเอาอ่ะ มันบอกอะไรได้หลายอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นกอบบินเนี่ยเราจะจำเป็นต้องมีแผนสองเสมอนะถ้าเกิด Techie ไม่มาทำยังไงอย่างตอนเนี้ยแผนสองผมก็คือมีเลเซอร์มี เอส เอฟ มี Element อะไรเงี้ยอันเนี้ยคือแผนสองผมมี Necrophos เป็น Warlock มาเติมอะไรเงี้ย คือเราต้องเผื่อไว้เสมอว่าถ้าเกิดแบบสมมุติเราเวลเก้าแล้วแล้ว Techie ไม่มา เราจะต้องโยกไปอย่างอื่นแล้วอาจจะต้องขาย Timber ขาย Clockwerk แล้วเอาตัวอื่นเข้ามาเติมนะครับเป็นเหตุผลที่ผมเก็บ Viper ด้วยเห็นเห็น Viper ปะเผื่อมันจะไปเล่นแบบเป็น Dragon ได้อะไรเงี้ยนะครับ แพ้คนนี้อีกแล้วว่ะ ช่วงนี้เนี่ยก็ชนะสลับแพ้นิดเดียวนะครับก็เรื่อยๆครับเก็บเงิน เราก็คิดอยู่ครับว่าจะซื้อเมดูซ่าดีหรือเปล่านะครับ <laughs> แล้วสุดท้ายก็เนี่ยครับขาย Viper แล้วก็ดองเมดูซ่าแทนละกันอะไรอย่างนี้ โอ้ยนิดเดียวเอง นิดเดียวเองอ่ะโอ้โห อีชนะได้นะ แล้วก็รอบยี่สิบครับเราก็เก็บเงินมาทุกๆ wave อะนะ ก็ได้อัพขึ้นเมื่อแปดพอดีครับซึ่งเอาจริงถือว่าค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าเงินผมห้าสิบไวด้วยเพราะผมเก็บเงินตั้งแต่ต้นเกมอะนะแล้วนี่ครับผมได้ Timbersaw สองดาวอีกตัวหนึ่งครับมาจากที่ผมเก็บ Timber ไว้หลายๆตัวตอนแรกอะนะ ตอนนี้ก็เลยลง Timbersaw ลงไปสองตัวในสนามเลยนะเพราะว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับที่ลงได้ และสังเกตผมขาย Tinker เลยนะครับให้เงินห้าสิบนะครับ Tinker เนี่ยเป็นตัวที่แบบ คือเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ก็ได้แล้วจะสังเกตว่าผมเนี่ยไม่ได้หิวที่จะได้ combo ของกอบบินครบนะ เพราะว่าผมขาย Tinker ไปเลยเห็นป่ะคือมันเขาเรียกว่าอะไรมันเชื่อถือไม่ได้ที่จะได้ combo นี้ครบอะ แล้วเผอิญครับ wave นี้ครับได้ Alchemist มาครับ แล้วได้ Alchemist สองตัวด้วยนะ แล้ว wave นี้ครับผมก็ตัดสินใจเอา Tinker ซื้อ Tinker นะครับ แล้วก็ reroll รัวๆหาอัปเกรดนะครับ แล้วก็เจออัปเกรดครับ ก็คืออัปเกรดของ Bounty Hunter นั่นเองนะครับ ก็เลยโชคดีครับ Tinker ก็เลยอยู่รอดนะฮะ <laughs> Tinker ก็เลยไม่โดนขายนะครับ แต่อัปเกรดแล้วก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่า Goblin มันตอนนี้มันมีสามตัวพอดีนะครับมี
ลุ้นมากเลยอะเกมเนี้ย
Clockwork Timber แล้วก็ Alchemist พอดี Bounty ก็รอก่อน รอได้ Tricky เท่านั้นแหละถึงจะได้ลงนะครับ ถ้าไม่ได้ Tricky สักทีเราก็จะเล่นแบบอื่นต่อ
หมูเราระเหยเลยว่ะ
สังเกตว่ามันเริ่มอ่อนนะ เพราะ combo Goblin เนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มี Tricky เนี่ย
สู้ไม่ได้
มันจะ drop มากนะครับ ช่วงกลางเกมนะครับต้นเกมมันเก่งนะครับ
ต้องรีโลหน่อย
แต่กลางเกมมันจะ drop มากเลย แล้วก็นี่ครับ อย่างน้อยได้อัปเกรดอันหนึ่งครับ Razor สองครับ Razor สองมัน combo ที่ดีมากกับ เอ เอฟ สองนะ คือมันเป็น damage เอ โอ อี ทั้งสองตัว แล้วสังเกตว่าผม reroll เยอะเลยครับ แล้วเผอิญมากครับ คือถ้าไม่ reroll ก็ไม่ได้นะ แต่อันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับ คือ reroll ไปสองสามครั้งตอนเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ผมแพ้ไง ผมก็จะ reroll ให้ตัวเองเก่งขึ้น แล้วก็ได้ Tricky มาเลยครับ ซึ่งเป็นการครบ
เฮ้ยอยู่ๆเมกครบเฉยเลยว่ะ
ครบกอบบินที่เร็วมาก wave ยี่สิบสามครับ ได้ Tricky อันนี้ถือว่าผมโชคดีมากเหมือนกันนะ เจ้าอะที่โชคไม่ดีช่วงต้นเกมแบบกำไรด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่แค่เจ้านะ ก็ตอนนี้ god เลยนะ เพราะตอนนี้ combo Goblin มัน buff ทุกตัวในบอร์ดนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังแพ้อยู่ดีนะ สังเกตนะ คือโอเคมันมันเก่งขึ้นเยอะอะแต่ว่า combo Goblin เนี่ย Tinker มันก็แค่แบบหนึ่งดาวอะนะ มันก็เลยจะยังอ่อนๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือใจชื้นแล้วว่ารอดแน่นอน แค่ต้องมีอัปเกรดเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็นี่ครับในที่สุดที่เราเก็บไว้ครับ Timbersaw ก็มาครับ กลายเป็น Timber สามดาวนะฮะ มันนะทีนี้ <laughs> ทีนี้มันแน่นอน เอาดิสู้ปะล่ะ บึ้มบึ้มบอม work work แล้วทีเนี้ยก็คือเสร็จภารกิจนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเก่งพอแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้อง reroll อะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ เราก็เก็บเงินยาวๆนะครับ ขึ้นเวลเก้าเวลสิบไปเลยนะฮะ ตามสูตรนะครับ แล้วก็เนี่ยครับผมตัดสินใจขึ้นเวลเก้าเลยครับ เงินเหลือแค่สามสิบนะ คือผมกดเอาเวลหลายครั้งมากเลย แต่ทีนี้ผมรู้แล้วว่าผมโหดอะแล้วขึ้นเวลเก้าผมก็เก็บเงินยาวๆได้อยู่ดี แล้ว Necrophos เนี่ยเป็น Warlock ตัวที่สามพอดีครับ ก็ยิ่งทำให้เราที่โหดอยู่แล้วเนี่ยโหดขึ้นไปอีก มาดูเรื่องของตำแหน่งตัวนะ Techie เนี่ยวางไว้ข้างหน้าเสมอนะมันจะได้วางระเบิดกลางวงศัตรูแล้ววางไวด้วยนะ Techie เนี่ยมันเป็นตัวที่ armor สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างทนนิดหนึ่งนะมันจะไม่แบบอยู่ดีๆตายไปเลยอย่างเงี้ยมันจะยากหน่อยนะยกเว้นโดนใบมันจะไม่ได้วางระเบิดอันนี้ก็ต้องระวังด้วย Alchemist เนี่ยแต่ก่อนเป็นตัวยืนหน้าเดี๋ยวนี้เนี่ย Alchemist เป็นตัว damage นะเพราะฉะนั้นยืนข้างๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วน Tinker เนี่ยวางให้มันโดน damage ไวที่สุดอะ Tinker เป็นตัวที่ mana ขึ้นช้ามาก
Easy Easy Gaming
ถ้าเกิดมันไม่โดน damage เลยเลยเนี่ย Tinker มันจะไม่ได้ยิงจรวดสักทีนะเพราะฉะนั้นวางให้มันโดนโดนตบอะ Tinker เนี่ยเป็นตัวแทงได้ครับเพราะว่า armor สิบเหมือนกัน Techie สอง Techie สอง บางทีก็โหดไปใช่ไหม ผมก็ว่างั้นนะ Gyro แล้วก็ Gyrocopter นะเป็นตัวที่ perfect มากนะครับที่จะเติมเข้าไปนะครับเพราะว่าเวลาเรามี mech สี่เนี่ย regen มันจะเพิ่มขึ้นอีกครับ Timbersaw เราอ่ะจะโหดขึ้นมากนะครับ Timbersaw มันอมตะแล้วตอนเนี้ย <laughs> Timbersaw เป็นอมตะแล้ว regen วิละห้าสิบอ่ะ <laughs> ดูดิดู Timbersaw แม่งแทงดิ โอ้โหอมตะอมตะ เลเซอร์นั่งพักก่อนนะเลเซอร์นะ โอ้ยรอบนี้เจ็บว่ะรอบนี้เจ็บว่ะ โอ้เขาแตกแท็กโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ Tidehunter บอกแล้ว Timbersaw อมตะ คือมันดีตรงที่เราเก็บ Timbersaw สามดาวด้วยพอดีนี่แหละคือ level up Goblin เนี่ยสามดาวสำคัญมากนะเพราะว่าบางทีเนี่ย late game เจอพวก Disruptor เจอพวก Enigma skill แบบ late ๆอ่ะบางทีแพ้นะถ้าเกิดตัวแทงไม่หนาแต่ว่า Timbersaw สามดาวเนี่ยโอ้โหแบบเอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วผมก็ขายเลเซอร์ไปเลยครับเพราะว่าถ้าต่อให้อัพเวลสิบเนี่ยตัวสุดท้ายก็จะไม่ใช่เลเซอร์อยู่ดีนะอาจจะเป็นเมดูซ่าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เนี่ยครับไฟเนี่ยครับโดน skill หยุดทุกอย่างนะครับของเราเนี่ยแทบไม่มีอะไรมาเลยนะ
มึงวางระเบิดสักทีดิเออ
แต่ว่ามันอึดมากมันไม่ตายไง
รุ่ม อืม disable เยอะมาก disable เยอะมาก
แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับ wave นี้ครับ
เมื่อซออมตะของเรา อาเคมิส ไม่เอ้ยไกโลยังอยู่ จะรวด
wave นี้แพ้นะครับ
ว้ายแพ้เอือ
แต่สังเกตว่าบางทีก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขามี Tidehunter สองตัวอย่างเงี้ยเราต้องแบบดูตำแหน่งใหม่เลยนะถ้าเกิดคนนั้นยังไม่ยังไม่แพ้อะ แต่เมื่อกี้คนที่ทุบเราเนี่ยคือทาโก้บอลนะครับก็โอเคเขาแพ้ไปพอดีแล้วก็เนี่ยครับขึ้นเวลสิบแล้วก็ reroll รัวๆครับจนได้ Gyrocopter สองครับในช็อตนี้ครับ แล้วก็ Tidehunter ก็เข้ามาเป็นตัวที่สิบของเรา
ยังไงก็ไม่แพ้อ่ะ
แล้วก็เนี่ยครับได้เมดูซ่าสองดาวมาพอดีครับแต่ก็คิดอยู่ว่าจะเอาตัวอะไรออกดีไหมนะอะไรเงี้ยนะ แล้วก็สุ่มได้ Tidehunter อีกตัวอีกนะตอนนี้ก็เลยจะได้ Tidehunter สองดาวด้วยนะครับ คือ late game นี่คือแบบมารัวๆนะครับขึ้นเวลสิบแล้วกดสุ่มเงินห้าสิบยังไงก็ได้ของดีนะถ้าเกิดเราเงินเหลือเยอะตอนเราจะสุ่มเวลเวลสิบอะ
เลยอ่ะ ใช่ใช่ทาโก้บอลบินไปละเออ บทจะมาก็มารัวๆ
แล้วก็สังเกตว่าผมไม่ได้เอา Tidehunter ขึ้นขึ้นมาเป็นหน้าเป้าเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการให้มัน ulti ไวขนาดนั้นนะนะ
เออ ต้องมีเนโคคอยยืนฮิวด้วยโคตรใจหยาบเลย
แต่หลักๆอันเนี้ยก็จะเห็นว่าผมโยกหลบ Anti-Mage นะครับเอา Clockwerk ที่เป็นตัวที่สำคัญน้อยที่สุดไปชนตำแหน่งที่ Anti-Mage จะโผล่มา แล้วก็เนี่ยครับได้ทิกกี้ครับทิกกี้สองดาวครับ
ทิกกี้สองไกโลสองไทสอง
wave สุดท้ายพอดี
มีเมดูสองกับเดโคสองที่ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ไหน
และนี่เลยครับเอา เอส เอฟ ออกนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า damage พอแล้วครับมีเทคกี้สองกับไกโลสองนี่ damage พอแน่นอนนะ เอาเมดูไปเสริมพลังป้องกัน
รู้สึกผิดเลยอ่ะ <laughs> รู้สึกผิดเลยอ่ะ
เนี่ยครับอย่างน้อย Tidehunter ไม่โดน burn mana ก็โอเคแล้วครับ
มันจะแพ้ยังไงวะเนี่ย
เพราะว่าสุดท้ายเราอืดมากอะ
แล้วทุกตัวมี regen กับ armor ดูดิ แล้วมีเมดูซ่าอีก
คือจริงๆตัวไหนก็เหมือนกันนะนะ <laughs> ไทยสองไกโลสองเทคกี้สอง
อ่าลาเวทระเบิด บุ้ม ส่วนไกโลไม่ต้องพูดถึงแม่งไม่ได้ยิงจรวดสักทีแม่งโดนดูมตลอด
ก็เรียบร้อยไปครับเกมนี้ฮะ
จบแล้วลุกสองมาเลยเอา โอ้ลุกหนึ่งว่ะ เอาละครับ come back to ลุกแล้วนะฮะ โอ้โห
จริงๆก็ขึ้นขึ้นลงๆอยู่แรงแถวๆนี้นะครับ <laughs> โอเคก็นี่ครับก็คือเกมนี้นะครับก็ต้นเกมไม่ดีเนี่ยเราก็สามารถทำให้มันดีได้ในตอนท้ายครับแต่แน่นอนนะดวงต้องมาด้วยนะช่วงกลางๆครับดวงไม่มานี่
สุดยอดอ่ะเกมนี้สุดยอดอ่ะ
เกมนี้น่าจบที่ห้าที่หกอะไรเงี้ยนะครับ
แบบ คือแบบต้นเกมใช่ไหมถ้าใครดูถ้าใครดูตั้งแต่เวลหนึ่งอ่ะ คือต้นเกมเรายับมากอ่ะแล้วก็เวลสี่อ่ะผมก็แบบขายหมดเลยแล้วก็ผมก็ใช้สูตรแบบกึ่งกึ่งบ้านว่างอ่ะ ซื้อเก็บซื้อเก็บแต่ก็ให้มันแพ้ตลอดอ่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi DOTA ทู แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อยก็ต้องขอลาไปก่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ